สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ แล้วแล้วเราก็สู่เข้าสู่โหมดเดิมของเรานะคะ ก็คือมาชมวัดวาอารามโบราณสถานนะคะ เรื่องราวในประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยานะคะ แล้วก็ชมสิ่งต่างๆที่ยังคงเป็นร่องรอยนะคะ ที่สืบต่อเนื่องยาวนานมาตั้งแต่สถาปนากรุงเมื่อปี หนึ่งแปดเก้าสาม นะกี้พูดถูกไหมเนี่ย หนึ่งแปดเก้าสาม นะคะ หนึ่งแปดเก้าสาม หนึ่งแปดเก้าสี่ ประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วก็อายุรวมกัน สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ลากยาวมาสู่ธนบุรี สู่รัตนโกสินทร์ ณ ปัจจุบัน ร่องรอยต่างๆก็ยังคงเหลืออยู่นะคะ พระประธานที่ในวิหารค่ะทุกคน มีนามว่าพระพุทธวชิรญาณบพิตรนะคะ เป็นนามที่ เอ่อ ในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงพระราชทานให้เมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินมาพระนครศรีอยุธยาเมื่อไม่นานมานี้นะคะทุกคน ทุกคนเชื่อไหมว่ากี้ทำเรื่องอยุธยามานานนะ เราก็ไปตามโบราณสถานต่างๆนะคะ บางที่เนี่ยไม่มีองค์พระอยู่แล้วด้วย แต่กลับมีชื่อพระถูกไหม พระพุทธรูปในอุโบสถในวิหารอะไรประมาณเนี้ย แต่วัดสุวรรณดารามเป็นวัดที่ คือกี้มาแล้วกี้ก็เอ๊ะ หลวงพ่อชื่ออะไรนะคะ เราก็เรียกแต่หลวงพ่อหลวงพ่อนะคะทุกคน เวลาเรามาไหว้พระใช่ไหมคะ ตอนแรกเราเข้าใจว่า เอ๊ะ เราหาข้อมูลไม่มากพอไหมหรือยังไง ใช่ไหม กลับกลายเป็นว่า อ๋อ พระพุทธรูปไม่มีชื่อมาตั้งแต่แรกนะคะ ก็เลยเป็นเหตุให้มีการขอพระราชทานนามจากในหลวง พระองค์ท่านก็เลยพระราชทานนามให้ทั้งในอุโบสถและก็ในวิหารด้วยนะคะ การมาเที่ยววัดสุวรรณดารามในครั้งนี้นะคะทุกคน แนะนำให้เข้าประตูทางด้านเหนือนะคะ ที่ตรงกับพระวิหารเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าทางประตูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ที่ เอ่อ เข้ามาแล้วจะเดินสู่อุโบสถใช่ไหม เขามีการตั้งนั่งร้านเพื่อเป็น เพื่อมีการบูรณะในส่วนของ เอ่อ แถวแถวหน้าหอระฆังค่ะ ที่ไม่แน่ใจว่าเขาบูรณะอะไรกันอยู่นะ แต่ว่ามีนั่งร้านอยู่ตรงนั้นนะคะ อันนี้เป็นพระอุโบสถ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าตรงนั้นจะมีพระพุทธรูปอยู่ เวลาเข้ามาต้องมาไหว้ตรงนั้นก่อนนะคะ แล้วก็มีหอระฆังอยู่นะ เขาตั้งนั่งร้านตรงนั้นแหละค่ะ ไม่รู้ทำอะไรอยู่เหมือนกันนะคะ คือตอนนี้ค่ะทุกคน วัดส่วนใหญ่ในอยุธยา หรือแม้กระทั่งหลายๆที่ก็ตามเนี่ย เขาจะไม่ให้ไปจุดธูปเทียนข้างในอุโบสถกันแล้วนะคะ ให้บูชาตั้งแต่ด้านนอกเข้าไปเลยนะคะ เจดีย์ประธานของที่วัดสุวรรณดารารามค่ะ เป็นเจดีย์ระฆังนะคะ แล้วก็มีเถามาลัยเห็นไหมคะ มีฐานบัลลังก์ แล้วก็มีปล้องไฉนขึ้นไป แล้วก็มีฐานประทักษิณด้วยนะคะ เป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุค่ะ แล้วก็บริเวณโดยรอบก็จะมีเป็นเจดีย์ลายนะคะ อยู่รายล้อม เจดีย์ เจดีย์ลายนี่สวยมากนะคะทุกคน เป็นเจดีย์ระฆังค่ะ ย่อมุมที่ฐานนะคะ แต่ตัวองค์ระฆังเนี่ยเป็นลักษณะเป็นระฆังริ้วๆนะคะ เขาเรียกว่าระฆังทรงเครื่องนะคะ มีฐานรองเป็นดอกบัวเห็นไหมคะ เป็นรูปแบบที่รัตนโกสินทร์นิยมใช้กันค่ะ ถ้าเราไปวัดในกรุงเทพเราจะเจอระฆังแบบเนี้ยนะคะ อยู่หลายๆวัดอยู่เหมือนกันนะคะ แต่กี้ กี้ไม่กล้าพูดชื่อวัดออกมานะ เพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจ แต่ว่าจำได้ว่าตอนที่ไปสอบอะค่ะ สอบไกด์อะนะคะ เคยไปที่วัดหนึ่ง แล้วก็เจอเจดีย์สไตล์แบบเนี้ยนะคะ อาจจะไม่เป๊ะซะทีเดียว แต่ว่าเป็น เป็นลักษณะของเจดีย์ระฆังทรงเครื่องแบบนี้นะคะวิหารของที่วัดสุวรรณเนี่ย มีการบูรณะอยู่หลาย สองสาม ประมาณสองปีนะ ถ้ากี้จำไม่ผิดนะ ถ้าประมาณนั้นค่ะ นานอยู่เหมือนกันแหละ เพิ่งจะเปิดให้เข้าชมเมื่อ สักพักใหญ่ๆนี่แหละค่ะ ปัจจุบันทั้งภายในภายนอกเนี่ย สามารถเข้าไปชมได้แล้วนะคะไฮไลท์ของที่วิหารก็น่าจะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังอันนี้แหละ ลอดประตูเข้ามาแล้วก็กับหลังหันค่ะทุกคน อยู่ด้านบนนะคะ เป็นภาพการกระทำยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ลิ้นพันกันไปหมดแล้วค่ะทุกคน พระนเรศวรกับพระมหาอุปราชค่ะ พระอุโบสถมีหน้าต่างสามช่องนะคะทุกคน เมื่อสักครู่กี้บอกไปแล้วใช่ไหมว่าวิหารสร้างสมัยรสี่นะคะทุกคนสร้างทีหลังนะคะ ส่วนพระอุโบสถเนี่ยคาดว่าน่าจะมีมาก่อนแหละ แล้วก็มีบูรณะมาเรื่อยๆ และปัจจุบันก็สวยสดงดงาม เป็นลักษณะของอาคารทรงยาวท้องกลางแอ่นนะคะ นิยมในอยุธยาตอนปลาย เสมาคู่นะคะ หลังคาก็มีประดับช่อฟ้าใบลากานะคะ หางหงส์มีครบหมดอะค่ะ เสมาของวัดหลวงจะเป็นเสมาคู่นะคะ เคยมีคนบอกกี้แบบนั้นนะ แต่กี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ ถึงแม้จะมีบางคนบอกว่าบางที่เป็นวัดหลวงก็จริงแต่มีเสมาเดียว อืม กี้ยกตัวอย่างวัดไหนรู้ไหม วัดจักรวรรดิที่เราเพิ่งไปกันมาน่ะ อันนั้นน่ะวัดหลวง แต่แต่เดิมมันเป็นวัดลาดมาก่อน นะคะ แล้วก็เจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนียกให้รอสามก็เลยสถาปนาให้เป็นวัดหลวงนะคะ พระพุทธรูปในอุโบสถนะคะ มีนามว่าพระพุทธสุวรรณวชิโรภาสทศมินทราธิราชบพิตรนะคะ ความหมายก็อย่างที่ระบุให้เลยนะคะ ทุกคนอ่านดูนะ เป็นชื่อที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ท่านทรงพระราชทานนามให้เช่นเดียวกันกับ พระพุทธรูปที่ในวิหารเลย คือพระราชทานนามให้พร้อมกันเลยนะคะ ทั้ง พระพุทธรูปในอุโบสถ และก็พระพุทธรูปในวิหาร กี้พูดตรงๆนะ ให้กี้พูดซ้ำเนี่ยกี้พูดไม่ได้นะ เมื่อกี้ที่พูดได้เพราะอะไรรู้ป่ะ มันมี มันมีขึ้นอยู่เลยพูดตาม อันนี้สารภาพโดยความสัตย์จริงเลยนะคะ เพราะว่า เป็นชื่อใหม่นะคะ มันก็เหมือนกับพระพุทธรูปที่วัดหน้าพระเมรุน่ะ พระพุทธนิมิตมา เอ่อ พระพุทธนิมิตวิชิตมารโมรีศรีสันเพชรบรม บรมไตรโลกนาถ เห็นไหม กว่าจะท่องได้ใช้เวลาอยู่นะคะ ถ้าเกิดเป็นครั้งแรก สองครั้งแรก หนึ่ง สอง สาม ครั้งแรกเนี่ยยังท่องไม่ ไม่แม่นหรอก เพราะว่าชื่อยังใหม่อยู่นะคะ ทุกคนเห็นเจดีย์แวบๆไหม อันนั้นเป็นเจดีย์ที่อยู่ด้านหลังวิหารใช่ไหมคะ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุถูกไหม เห็นเจดีย์อันนี้ไหม เจดีย์อันนี้เป็นเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของ พระชนกพระชนนีของรัชกาลที่หนึ่ง วัดสุวรรณเนี่ยนะคะทุกคน จริงๆแล้วเดิมชื่อวัดทองนะคะ สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายแล้วนะคะ ก็คือพูดง่ายคือพ่อแม่รอหนึ่งสร้างอะนะคะ ตั้งแต่ท่านยังไม่เป็นกษัตริย์ ตั้ง ตั้งแต่ยังเป็นมหาดเล็กอยู่เลยนะคะ ตอนนั้น พอกรุงแตกปั๊บเนี่ย วัดก็ถูกทิ้งร้างไปถูกไหมคะ แล้วก็พอสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้น พระองค์ท่านขึ้นครองราชย์ใช่ไหมคะ ก็มีการมาสถาปนาวัดนี้ เพราะเนื่องจากเป็นวัดประจำต้นตระกูลของท่าน การบูรณะครั้งนั้นเนี่ยนะคะ เจ้าพระยาสุรสีหนาถเป็นผู้มาคุมการก่อสร้างด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าก็เป็นพี่น้องกันกับรอหนึ่งไงคะทุกคน ทุกคนทราบใช่ไหม ว่ารัชกาลที่หนึ่งกับเจ้าพระยาสุรสีหนาถคุณบุญมาเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆของพระอุโบสถนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน ข้อมูลบางอย่างเนี่ยบางทีเขาไม่ได้มีแปะไว้ที่ตามป้ายเนาะ มันก็เลยทำให้บางคนอาจจะไม่ทราบนะคะ แต่ว่าสามารถสืบค้นได้นะคะ อ่าโอเคค่ะ ในส่วนของวัดสุวรรณดารารามค่ะ วันนี้ก็หอมปากหอมคอนะ จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะ ในสถานที่ต่อไปนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ